น่าทานบ่ค่ะ ถ้าน่าทานก็ ขอขอบพระคุณกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะ น่าทานบ่ค่ะ ถ้าน่าทานก็ ขอขอบพระคุณกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะ รอให้เนื้อกับไข่ เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ เติม ผักชีนะคะ โรยผักชีลงไป อันนี้เมนูเช้าง่ายๆ แล้วก็เติมน้ำให้มันท่วมไข่เด้อค่ะ เติมน้ำให้ท่วมไข่ นี่เราสิเปื่อยแล้ว เราก็ กิจกรรมตอนเช้าก็สิเยอะๆจักหน่อยนะคะ ตอนเช้าก็ลุกแต่ตี 5ส่วนสิแล้วเวียกแล้วงานเนาะ ท่านนี้นะ รอให้เนื้อกับไข่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮัลโหล ทั้งกินทั้งห่อคือเก่าล่ะค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ เติม ผักชีนะคะ โรยผักชีลงไป อันนี้เมนูเช้าง่ายๆทอดกระเทียมกระเทียมทอดนะคะแล้วแต่เราสิเว้าเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ ทั้งกินทั้งห่อคือเก่าล่ะค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ ชิม ถ้าอร่อยนะคะถ้าอร่อยเรียบร้อยแล้วเขา ก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ กิจกรรมตอนเช้าก็สิเยอะๆจักหน่อยนะคะ ตอนเช้าก็ลุกแต่ตี 5ส่วนสิแล้วเวียกแล้วงานเนาะ ท่านนี้นะ ทั้งกินทั้งห่อคือเก่าล่ะค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ ทั้งกินทั้งห่อคือเก่าล่ะค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มสิ เปื่อยแล้วนะคะหมู อันนี้ตุ๋นไว้แล้ว เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ น่าทานบ่ค่ะ ถ้าน่าทานก็ ขอขอบพระคุณกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะจ้าเถอะ <laughs> จ้ะ นี่เริ่มสิเปื่อยแล้ว แล้วก็เริ่มแก๊สเลยค่ะ เริ่มแก๊สเลย แล้วก็เติมน้ำให้มันท่วมไข่ด้วยค่ะ เติมน้ำให้ท่วมไข่ เด็กน้อยชอบกิน อันนี้ใส่ กระเทียมทอดนะคะ ทอดกระเทียมกระเทียมทอดนะคะแล้วแต่เขาสิเว้าเนาะ จ้าเถอะ <laughs> จ้ะ นี่ค่ะ ทำอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ พะโล้นะคะทำพะโล้ ค่ะ เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ ค่ะ ชิม ถ้าอร่อยนะคะ ถ้าอร่อยเรียบร้อยแล้วก็กิจกรรมตอนเช้าก็จะเยอะๆจักหน่อยนะคะ ตอนเช้าก็ลุกแต่ตี 5 ส่วนสิเลี้ยวเวียกเลี้ยวงานเนาะ ท่านนี้นะนี่ค่ะ ทำอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ พะโล้นะคะทำพะโล้ ค่ะ อันนี้ตุ๋นไว้แล้ว อันนี้ตุ๋นไว้แล้ว จิ้ม ถ้าอร่อยนะคะ ถ้าอร่อยเรียบร้อยแล้วก็ เติม ผักชีนะคะ โรยผักชีลงไป อันนี้เมนูเช้าง่ายๆ ทั้งกินทั้งห่อคือเก่าล่ะค่ะ ทั้งกินทั้งห่อ ค่ะ นี่เริ่มสิเปื่อยแล้ว แล้วก็เริ่มแก๊สเลยค่ะ เริ่มแก๊สเลย แล้วก็เริ่มแก๊สเลยค่ะ เริ่มแก๊สเลย ผสมกันนะคะ แล้วก็ไปอย่างอื่นก่อน ในช่วงที่รอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากเถื่อ <laughs> จ้ะ เด็กน้อยชอบกิน อันนี้ใส่ กระเทียมทอดนะคะ เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะ เพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮัลโหล ค่ะ อันนี้ก็เริ่มสิเปื่อยแล้วนะคะหมู อันนี้ก็ ทำอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ พะโล้นะคะทำพะโล้ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มสิ เปื่อยแล้วนะคะหมู จ้าเถอะ <laughs> จ้ะ อันนี้ก็ ทำอาหารเช้าเหมือนเดิมนะคะ พะโล้นะคะทำพะโล้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เติม ผักชีนะคะ โรยผักชีลงไป อันนี้เมนูเช้าง่าย เขาก็สิบ่ได้ต้มโดนปานใดเด้อค่ะเพราะว่า ต้องฟ้าวไปโรงเรียน นะคะ ทอดกระเทียมกระเทียมทอดนะคะแล้วแต่เราสิเว้าเนาะ จ้ะ ปึ๊บ